คลิปนี้เรามาตอบคำถามนะครับสำหรับ แฟนๆช่องเรานะครับถามเข้ามาว่า กรอบพระยกซุ้มเนี่ยงบหนึ่งสลึงทำได้ไหมนะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับว่าถ้า จำกัดในน้ำหนักหนึ่งสลึงเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะครับก็ใบนี้เลยนะครับใบนี้ก็อยู่ในเรทหนึ่งสลึงนะครับผมก็มันก็จะได้ ถ้าเป็นพระองค์เล็กๆนะครับพระเหรียญเล็กๆก็ได้อยู่นะครับเหรียญนี้ก็จะอยู่ในเรท เซนครึ่งคูณสองเซนนะครับผม หนึ่งจุดห้า คูณสองเซนนะครับผม ก็จะได้อยู่นะครับเป็นแบบจัดเต็มให้เลยนะครับยกซุ้มจัดเต็มให้เลยนะครับนี่ แกะลายกันลึกๆไปเลยนะครับ ซุ้มหัวสิงสามมิติกันไปเลยนะครับ อย่างนี้ไปเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับก็ได้อยู่นะครับในเรทหนึ่งสลึงนะครับแต่ว่า ต้องเป็นพระองค์เล็กๆนะครับผมนี่พระต้ององค์เล็กนะครับถ้าพระองค์ใหญ่ก็ มีสลึงครึ่งสลึงแก่ๆแน่นอนนะครับถ้าจะเอาสวยๆนะครับผมแต่ถ้าจะ จำกัดให้มันอยู่ใน พระองค์ทั่วองค์ทั่วๆไปนะครับองค์แบบปกตินะครับ องค์ประมาณนี้นะครับองค์ปกติทั่วไปนะครับเราจะเอาให้มันอยู่ในหนึ่งสลึงเนี่ยก็มันก็จะได้อยู่แต่มันจะไม่สวยอย่างนี้นะครับผม เราต้อง save ทองให้มันบางลงรายละเอียดต่างๆที่ไม่จำเป็นก็ไม่ใส่นะครับเพื่อ save น้ำหนักนั่นเองนะครับ มันจะไม่สวยนะครับก็จะคาดหวังความสวยงามก็ลำบากแล้วนะครับถ้าจะจำกัดให้มันอยู่หนึ่งสลึงนะครับ ถ้าองค์ทั่วๆไปแบบนี้ก็ มีสลึงครึ่งสลึงแก่ๆนะครับผมมันถึงจะสวยนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับงานสไตล์ร้านผมนะครับผม ร้านอื่นเขาอาจจะทำได้นะครับที่ว่าอย่างงาน กรอบสำเร็จรูปตามร้านทองทั่วไปนะครับเขา ยกซุ้มเขาหนักแค่กรัมกว่าสองกรัม สามกรัมเองนะครับอันนั้นก็ทำได้นะครับเนื่องจาก มันเป็นซุ้มชั้นเดียวนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ทองก็มีส่วนนะครับถ้าทองเปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยน้ำหนักมันจะเบานะครับในปริมาณในสัดส่วนที่เท่ากันเนี่ยน้ำหนักมันจะเบานะครับผม เวลาทำออกมามันก็ได้นะครับกรัมกว่าสองกรัมก็ได้นะครับผมอ่านั่นเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับแต่ร้านเรามันจะ ทองมันจะอยู่ทองเราจะอยู่ในเรท แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันก็จะค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับทองมันสูงยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงก็ยิ่งหนักนะครับผม เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยนะครับองค์นี้ว่า น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับประมาณสามน้ำหนักดิบๆนะครับ สามจุดสี่ นะครับ รวมซี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สามจุดสี่ นะครับบวกสิบ ก็จะอยู่ในเรท สามจุดเจ็ด กรัมนะครับผมก็จะอยู่ในเรทหนึ่งสลึงนะครับหนึ่งสลึงมีอยู่ สามจุดแปด นะครับผม นี่ในการคิด ราคานะครับก็ต้องคิดน้ำหนักรวมซี่นะครับ ส่วนคำว่าซี่คืออะไรนั้นก็ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับผม นี่ครับก็ เรียกว่าหนึ่งสลึงพอดีนะครับผมก็จะได้ ก็พระจัดเต็มเลยยกซุ้มจัดเต็มเลยสไตล์ร้านเรานะครับแบบนี้นะครับผม แต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องเป็นองค์เล็กนะครับองค์เล็กประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นองค์ปกติทั่วไป นี่องค์ปกติทั่วไปมันก็จะประมาณนี้นะครับผมอพอใส่พลาสติกแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ นี่ถ้าจะทำเป็นยกซุ้มสไตล์นี้เลยก็มีสลึงครึ่งสลึงแก่ๆแน่นอนนะครับ นี่ครับก็จะสวยเลยนะครับแต่ถามว่าทำในหนึ่งสลึงได้ไหมก็ได้อยู่นะครับแต่มันจะไม่สวยนะครับผมก็ไม่อยากจะทำให้นะครับผม การแกะลายการขึ้นอะไรมันก็จะบางนะครับนี่ขนาดใบนี้ ผมจะต้องคว้านด้านล่างนี้นะครับเพื่อ เซฟน้ำหนักนะครับผม ตอนแรกมันจะทึบๆตันๆนะครับเราคว้านออกไปนะครับมันไม่จำเป็นนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ มันถึงจะได้อยู่ในเรทหนึ่งสลึงนะครับผม นี่นะครับ ก็ตอบคำถามในส่วนของ งานสไตล์ร้านผมนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำเรทหนึ่งสลึงก็จะได้ใบเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ร้านอื่นเขาอาจจะมีเทคนิคหรือว่ามีรูปแบบที่เป็น สไตล์ของเขานะครับเขาอาจจะทำได้ก็ได้นะครับอาจจะสวยงามกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าที่ร้านเรา ด้วยความที่มันเป็นทองนะฮะแปดสิบ สาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีน้ำหนักกว่าทองเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ ทองหกสิบ เจ็ดสิบมันอาจจะ เปอร์เซ็นต์ต่ำมันอาจจะเบานะครับเขาอาจจะขึ้นได้นะครับผมแล้วเขาอาจจะถนัดงานบางนะครับเขาไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ห่วงอะไรก็ไม่ได้เน้นหัวสิงอาจจะไม่ได้เน้นเป็นสามมิติเขาอาจจะทำได้อยู่นะครับในเรทหนึ่งสลึงไม่ถึงสลึงนะครับ แต่ถ้าเป็นงานสไตล์ร้านผมงานสไตล์นี้นะครับต้อง ถ้าพระมาตรฐานนะครับไซส์มาตรฐานนะครับก็มีสลึงกว่าแน่นอนนะครับผม เอามาให้ชมนะครับแล้วก็ถือโอกาสตอบคำถามนะครับว่า กรอบพระยกซุ้มเรทน้ำหนักหนึ่งสลึงทำได้ไหมนะครับผม ก็ ถือว่าเรามาแบ่งปันกันนะครับผมก็ เอาลงไว้ให้ดูนะครับ งานที่ผมทำไปนะครับก็จะเอามาลงไว้ถือว่าแบ่งแบ่งปันแนวทางนะครับให้ช่าง น้องๆด้วยนะครับเอาไว้ดูหรือว่าถ้า ใครที่มีพระทรงใกล้เคียงนะครับชอบแนวนี้นะครับก็ แคปหน้าจอไปให้ช่างใกล้บ้านเขาทำได้เลยนะครับผม สั่งเขาจะชอบแบบไหนอยากได้รายละเอียดยังไงนะครับ ก็สามารถให้ช่างใกล้บ้านทำได้เลยนะครับไม่ต้องส่งมาที่ผมก็ได้นะครับผมมันส่งไปส่งมานะครับผม นี่ครับเรามาแบ่งปันรูปแบบกันนะครับแบ่งปันรูปแบบแบ่งปันแนวทางนะครับผม